สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแนะนำเรื่องฮวงจุ้ยภาคประสบการณ์ในหัวข้อเรื่องเปิดบ้านรับทรัพย์มีเคล็ดลับเบื้องต้นอยู่สี่ประการประการแรกคืออย่าขวางทางโชคท่านควรดูแลในเรื่องของเส้นทางที่จะเข้าสู่ประตูบ้านให้เป็นเส้นทางที่ดูแล้วสะอาดสะดวกไม่เกะกะรกรุงรังกระแสไหลคล่องเมื่อกระแสที่ดีผ่านเส้นทางเดินเข้ามาแล้วจุดต่อไปก็คือจะเข้าสู่ประตูบ้านซึ่งตำแหน่งประตูบ้านถือเป็นตำแหน่งที่เปรียบเสมือนปากเพราะฉะนั้นก็จะรับสิ่งที่ดีที่พอเหมาะพอควรขนาดของประตูก็ควรจะไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ในเรื่องความสมบูรณ์ของตัวประตูก็ควรจะดูแลอย่าให้ชำรุดทรุดโทรมถ้าพังควรจะรีบซ่อมแซมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลูกบิดตัวประตูเองแล้วก็ในเรื่องของความสวยงามถ้าเราสามารถตกแต่งให้ประตูสวยงามได้ก็ยิ่งเป็นการเสริมให้พลังโชคลาภเข้ามาแบบเป็นมงคลมากยิ่งขึ้น ประการที่สามเก็บทรัพย์อยู่พลังบ้านกระแสอะไรต่างๆเข้ามาดีหมายความว่าโอกาสในเรื่องการเงินเข้ามาดีแต่ว่ากลายเป็นเก็บเงินไม่อยู่เพราะว่าในบริเวณบ้าน ในตัวบ้านไม่มีที่ให้เก็บเงินเข้ามาเงินก็ไหลออกหมดเข้ามาโอกาสก็ออกไปหมดเพราะฉะนั้นก็ต้องเคลียร์ในเรื่องของเส้นทางก็คือให้มีเส้นทางที่สะดวกเงินก็จะเกิดความคล่องตัวแล้วก็พวกตู้ต่างๆที่ใช้สำหรับเก็บของบางทีสะสมสิ่งของต่างๆไว้เยอะมากมายของบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ใช้งานก็แนะนำว่าน่าจะนำออกไปขายหรือไม่ก็ใช้ประโยชน์อย่างอื่นหรือไม่ก็บริจาคจะได้มีที่ว่างกระแสที่เข้ามาเป็นกระแสที่ดี ดังนั้นเมื่อมีที่ว่างก็จะมีที่เก็บเงินตรงนี้ก็เป็นเครื่องสำคัญ แล้วก็ประการที่สี่การเงินต้องไม่รั่วไหลคือน้ำในหลักของฮวงจุ้ยก็แปลว่าเงินด้วย ดังนั้นกระแสที่เข้ามาสู่ตัวบ้านนั้นเป็นเรื่องโอกาสแต่ว่าภายในบ้านน้ำเป็นเรื่องของการใช้เงินจากกระเป๋าถ้าเราไม่ดูแลในเรื่องของอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับน้ำทั้งหลายให้สมบูรณ์ปกติมักจะมีปัญหาการเงินรั่วไหลเช่นลองสังเกตดูได้สมมุติถ้าท่อประปาเสียรั่วแตกแล้วเราไม่ซ่อมแซมลองสังเกตดูได้ช่วงนั้นจะมีแต่เรื่องเสียเงินอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นปัจจัยข้อนี้ก็เป็นข้อที่มีความจำเป็นอีกข้อหนึ่งที่ว่าการบริหารเงินจะได้มีความสมบูรณ์มากขึ้นนี่ถือว่าเป็นเคล็ดเบื้องต้นทั้งสี่ประการที่ทุกท่านสามารถนำไปดูแลบ้านตัวเองนำไปเพิ่มพลังที่ดีแล้วก็จะมีผลทำให้การเงินที่เก็บไม่อยู่เก็บอยู่มากขึ้นจะส่งผลสำหรับคนทั้งบ้านซึ่งเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยโดยแท้คือเป็นเรื่องพื้นฐานที่ใครๆก็สามารถทำได้ ก็เป็นเรื่องดีๆที่นำมาฝากอาจมีบางท่านที่สงสัยว่าจัดบ้านตามที่แนะนำแล้วสถานการณ์ด้านการเงินก็ยังไม่ดีขึ้นดังใจยังมีปัญหาบางอย่างค้างคาแสดงว่าการจัดพื้นที่ใช้งานในบ้านของท่านยังมีจุดอ่อนสำคัญที่ท่านไม่สามารถแก้ไขในเบื้องต้นได้ขอแนะนำว่าควรปรึกษาอาจารย์กิตตินันท์โดยตรงจะได้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์แบบเจาะลึกมากขึ้นสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีค่ะ